รักแป้งมาก ขอเชิญก้าวครับ
เห็นน้องมาตั้งแต่เด็กๆนะอันนี้บอกเลยเป็นคนที่เล่นภาพยนตร์เยอะมากจริงๆ
ผมนั่งเล่นเกมกดกับเขาหลังเวทีตั้งแต่เด็กครับ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เอาเลย ต้องขอบพระคุณคุณเทพชัยหยอมบรรณาธิการอำนวยการเครือเนชั่นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะน้องจีนะคะแล้วก็คุณเจพิพัฒน์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทั้ง 3ท่านด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับก้าวเมื่อกี้คุณได้กล่าวไปหน่อยหนึ่งแล้วนะฮะ
เอาเลยครับก็เอาอันนี้กล่าวรางวัลของตัวเองเลยกล่าวอีกทีหนึ่งครับ
อันนี้รางวัลตัวเองนะก้าวนะ เอาให้ซึ้งครับก้าว
ครับผมสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับผมทุกท่านครับ ผมชื่อก้าวนะครับก็ ดีใจที่ ได้รับรางวัลนี้นะครับขอบคุณคมชัดลึกมากๆนะครับแล้วก็ สำหรับรางวัล ด้านการแสดงนะครับก็ มันเป็นความภูมิใจมากๆเลยนะครับโอ้โหเพราะว่า ผมเองก็ทำมาเราเองก็ไม่เคยคาดหวังแต่ว่า เราก็รู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เรารักกันนะครับก็ ดีใจที่เรา ได้รับการยอมรับนะครับ ก็ผมก็จะทำต่อไปนะครับผมก็ยังไม่ได้เก่ง เท่าไหร่นะครับก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับก็ ขอบคุณครอบครัวนะครับขอบคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณทีมงานตุ๊กแกรักแป้งมากครับสำคัญที่สุดเลยครับผมขอบคุณพี่ต้อมยุทธเลิศนะครับที่ให้กำเนิดหนังเรื่องนี้ขอบคุณ Transformation นะครับ แล้วก็ เป็นรางวัลทีมเวิร์กนะครับผม ถ่ายทอดทุกอย่างออกมาได้มันเป็นเพราะทีมงานคอยดันหลังอยู่นะครับผมเราจะไม่ได้เห็นพวกเขาบนหน้าจอแต่ว่า เขาอยู่เสมอนะครับผมเห็นพวกเขาเสมอผมอยากที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่า มัน ภาพยนตร์มันดีได้เพราะว่าทุกคนช่วยกันนะครับครับ
ยินดีด้วยนะคะก้าวจิรายุเป็นไงล่ะซาบซึ้งไหมคะ
ซึ้งใจเลยนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังปาดน้ำตาอยู่นะตอนนี้
ซึ้งใจจริงๆปาดน้ำตา